สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม
เป็นหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญนะครับ วัดธาตุมหาชัย จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นพระหน้าปกของท่านนะครับ ปรกใบมะขามนะครับเนื้อนวโลหะนะครับ รุ่นเจริญดีนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ สำหรับหลวงปู่คำพันธ์นะครับท่านก็เป็นพระดีพระดังอีกรูปหนึ่งนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะครับให้ความเคารพศรัทธามากมายนะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมนะครับ ไกลๆให้ความเคารพศรัทธานะครับผม เรามาดูพระหน้าปกของท่านเลยนะครับ ก็เป็นพระหน้าปกปกใบมะขามนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับ ด้านหน้านะครับออกแบบได้สวยงามครับชัดเจนนะครับ เนื้อนวะนะครับยังไม่ได้ เลี่ยมเลยนะครับมาให้ชมมาให้ดูกันชี้แนะกันนะครับ เพื่อเราได้ไปพบไปเจอนะครับจะได้เช่าบูชาถูกนะครับ ส่วนราคานะครับถูกแพงนะครับอยู่ที่ความพอใจของแต่ละท่านนะครับ นะครับสวยงามครับด้านหลังครับเขียนหลวงปู่คำพันธ์โคตนะนะครับ หลวงปู่นั่งสมาธิเต็มองค์ครับ ด้านหลังปกใบมะขามนะครับ อักขระยันด้านบนนะครับสามตัวนะครับผม ทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีนะครับ นะครับด้านหลังเหรียญนะครับผม เป็นพระหน้าปกใบมะขามนะครับ ก็เป็นพระหน้าปกอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ ที่ชื่อรุ่นก็ดีนะครับรุ่นเจริญดีนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ความเคารพศรัทธานะครับดูด้านหลังครับ สวยงามนะครับผม ถ้าเราไปพบไปเจอแบบนี้ก็เช่าบูชาติดตัวติดบ้านได้นะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับที่จัดสร้างดีนะครับปลุกเสกอธิษฐานจิตดีนะครับ ตัวหลวงปู่คำพันธ์ท่านก็เก่งอยู่แล้วนะครับ ผ่านพิธีเป็นของจริงของแท้นะครับ เมื่อเรานำมาบูชาก็เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับ ด้านหลังพระปกพระปกใบมะขามนะครับ ก็สวยงามดีนะครับผม เมื่อเรามีความเชื่อนะครับความศรัทธานะครับมีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์มีปาฏิหาริย์นะครับ เมื่อนำมาบูชาเป็นสิริมงคลครับผม แต่คนเรานะครับความเชื่อความศรัทธานะครับ ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันครับต่างจิตต่างใจเราไม่ว่ากันนะครับ เอาที่สบายใจนะครับผม ด้านหน้าพระปก ใบมะขามนะครับ ด้านข้างด้วยครับเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ต่อโคดนะนะครับเหนือนวะนะครับผม สวยงามครับ อักขระยันท่านนะครับ หลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับนั่งสมาธินะครับ อักขระยันข้างบนนะครับ สวยงามครับผม ท่านก็เป็นพระดีพระเก่งอีกรูปนะครับ ที่กราบไหว้ได้สบายใจสนิทใจนะครับ สำหรับหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญนะครับ เป็นพระหน้าปกของท่านนะครับ รุ่นเจริญดีเนื้อนวโลหะปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ มาแนะนำมาให้เชยชมให้ศึกษากันนะครับ สวยงามไหมครับด้านหน้าครับชัดเจนเลยนะครับ เนื้อนวโลหะครับ ออกแบบได้สวยงามชัดเจนดีนะครับผม เป็นรูปพระพุทธนะครับ เป็นหน้าปกเจ็ดเศียรนะครับ ก็เรียกปกใบมะขามนะครับ รุ่นเจริญดี ปีสามหกนะครับ ปีนี้ก็สองพันห้าร้อยสี่สิบหกแล้วครับ สามสิบหก สี่สิบหก ห้าสิบหก สวยงามครับผม ชัดเจนดีไหมครับชัดเจนดีนะครับ หกสิบสี่ปีนี้หกสิบสี่แล้วครับสองห้าหกสี่แล้วครับกี่ปีแล้วครับ ท่านจัดสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ สี่หกห้าหก หกสิบสี่ รวมสามสิบกว่าปีใช่ไหมครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจทาง Facebook Page ร้านสุขเกษมนะครับ หรือทางช่องทาง YouTube นะครับสุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะครับด้านหลังสวยงามครับผม หลวงปู่คำพันธ์นะครับท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดีนะครับวิชาอาคมท่านก็มากมายนะครับ ไม่ว่าพื้นที่นะครับไกลๆนะครับให้ความเคารพศรัทธาท่านนะครับผม พระดีพระดังอีกรูปหนึ่งนะครับมาแนะนำกันให้ชมกันศึกษากันนะครับ ออกแบบได้สวยงามครับเส้นสายนะครับดูครับพระหน้าปกเห็นไหมครับ พญานาคเจ็ดเศียรก็สวยงามชัดเจนดีนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระพุทธนะครับด้านหน้าเป็นพระพุทธ ใส่ปก ใส่พญานาคเจ็ดเศียรเจ็ดตัวนะครับเจ็ดหัวนะครับ อักขระยันต์ด้านหลังนะครับเขียนหลวงปู่คำพันธ์โคตนะนะครับ ก็สวยงามดีครับหลวงปู่นั่งสมาธิเต็มองค์ครับผม สวยงามนะครับสวยงาม เห็นไหมครับ สำหรับหลวงปู่ท่านนะครับท่านก็ได้มรณภาพนะครับวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ อายุสิริอายุของท่านก็ตอนนั้นก็แปดสิบเก้าปีนะครับผม ตอนที่ผมไปกราบท่านนะครับสรีระสังขารยังอยู่นะครับ ที่วัด ธาตุมหาชัยนะครับผม แต่ทุกวันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับไม่ทราบว่าสรีระสังขารท่าน ยังอยู่หรือว่ายังไงอยู่ไม่แน่ใจนะครับ ด้านหน้าก็สวยงามครับ ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ ถือว่าโชคดีเป็นบุญวาสนานะครับที่ได้เผยแผ่บารมีคุณครูบาอาจารย์นะครับผม หลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญ วัดธาตุมหาชัย จังหวัดนครพนมนะครับ ข้างหลังก็สวยงามนะครับเส้นสายลายชัดเจนนะครับ ถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ เผื่อเราได้ไปพบนะครับไปเจอนะครับ เช่าติดตัวบูชาติดตัวติดบ้านติดรถนะครับฝากลูกฝากหลานนะครับ เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งสิริมงคลนะครับ สวยงามไหมครับ ถ้าท่านใดทราบนะครับว่าสรีระสังขารท่านเมื่อปี ปีนี้นะครับสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นี้ยังอยู่ไหมนะ พูดคุยกันได้นะครับทักมาพูดมาคุยกันมานะครับเมื่อตอนที่ผมไปท่านยังสรีระสังขารท่านยังอยู่นะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้มีความสุขสวัสดีครับ